Swift GL อะค่ะจะเป็น ขอบ 15 แต่เนี้ยข้าวเปลี่ยนเป็นขอบ 17 ให้นะคะ สวย แล้วก็ติดคลิปฉลามให้ เป็นของแถม อ่ะ มาดูด้านในกัน ว้าว ว้าวมาก สวยมาก สวยจริงอะไรจริงนะคะ เป็นเบาะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเบาะ VIP นะคะ ก็คือเป็นงาน เย็บได้แบบนี้นะคะ เรียกแบบว่า VIP นั่นเอง เป็นสีครีมตัดสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สวยแล้วก็ติดจอให้ด้วยสำหรับจอตัวนี้นะคะ บอกก่อนว่าเป็นตัว จอตัวใหม่ของทางโชว์รูมข้าวนะคะ ที่สามารถรับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้ในราคาที่แบบย่อมเยามากๆ มาพร้อมกับ กล้องมองหลังและกล้องบันทึกหน้า